เอาเอามามามาคูณห้าทุกคน โอ้ยอะไรนี้นะมึงเอ้ย ห้า เอาแล้วครับทุกคน คูณห้าสี่ร้อยบาท
คำเตือน ไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง สิบสาม อีทียาดครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามสำคัญสุดคอมเมนต์ให้ด้วยครับกราบเลยครับผมวันนี้อยู่กับฟาฟาฟาเรียกว่าเกมเนี้ยเกมแรกๆที่ลุงเร่งเลยนะเร่งเลยนะเร่งลุงเร่งนะ <laughs> ภาษาอะไรวะอ่ะเอาเป็นว่าเป็นเกมแรกๆจริงๆที่ลุงเล่นช่วงแรกๆเลยสำหรับ ไอ้ช่องเนี้ยก็วันเนี้ยอยากจะรื้อฟื้นความหลังอยากรู้ว่าจะได้ไหมไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัว Y เนี่ยมาดูกัน มาเดี๋ยวเดิมพันเบาๆอย่างที่บอกช่วงนี้โควิดเยอะ ผ่านไปก่อน มา แหม่เกือบได้ อ่ะช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับฝากไว้นิดนึงนะ ผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์นด้วย นั่นหมายความว่าหนึ่งบาททุกคนสามารถฝากเข้าและถอนออกทำได้ตามสะดวกเลยครับอยากเล่นเกมใต้คลิปมีไลน์อยู่ทักมาในไลน์นะเพิ่มเพื่อนให้เรียบร้อยแล้วก็ มาเล่นเกมไปด้วยกันเลย อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะมีตัวอะไรพิมพ์ให้ครบ ตามนั้น วายอยู่ตรงกลางจะได้จากการสุ่มอ๋อต้องตรงกลางนะถึงจะสุ่มโอเค ได้หนึ่งโอเค อ่ะได้แปดเท่าโอ้โหเยอะอยู่นะ อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ดูถึงตรงนี้แหละคุณจะได้รับสองสิทธิพิเศษหนึ่งเข้ากลุ่มกิจกรรม สองสูตรสล็อต เอ้ามันดียังไงกลุ่มกิจกรรมก็มีกิจกรรมไงกิจกรรมแล้วไงเอาไปเล่นดิครับเล่นแล้วแจกของแจกกันฟรีๆไปเลยคูณสองด้วยโอ้ตรงนี้แจ๋ว อันที่สองคืออะไรสูตรสล็อตทุกคนก็จะได้รับสูตรสล็อตไปครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย <coughs> พอมีสูตรสล็อตอ่ะเราก็จะมั่นใจเวลาเล่นมากขึ้นถ้าอยากได้ใต้คลิปมีลิงก์อยู่คลิกเข้าไปในลิงก์แล้วก็ขอได้เลยครับบอกเลยว่าทั้งหมดฟรี อย่าลืมนะเข้าไปเอาด้วย มา อ่าเกมนี้ลืมบอกหรือเปล่าเนี่ยตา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 ยฟาฟาฟา คือเส้นตรงกลางเห็นไหม เนี่ยเส้นเนี่ยตรงกลางเนี่ยปึ๊บ ขอให้มันตรงกันเถอะ อะไรก็ได้ถ้าอะไรก็ได้เนี่ยจะได้คูณหนึ่งแต่ถ้าเป็นซองสีแดงจะได้คูณแปด ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยคูณสามสิบแปดถ้าเป็นทองคูณแปดสิบแปดแล้วถ้าเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นป้ายสีทองอันนี้แล้วก็มีสีฟ้าตรงกลางได้คูณแปดร้อยแปดสิบแปดโอ้โห ที่สุด แล้วมันดีตรงไหนรู้ป่ะ คุณสามารถ หนึ่งบาทก็สามารถเล่นได้ มันดีตรงนี้ ไม่ต้องมาซีเรียสเรื่องจำนวนเงิน เนี่ยอย่างลุงเนี่ยบางทีก็เล่นแพงใช่ไหมบางทีก็เล่นถูกให้ดูแค่อยากจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นเว้ย ว่าคุณจะต้องร่ำรวยมาเพื่อเล่นอันนี้อะไรเงี้ยไม่จำเป็น น้อยๆเล็กๆเล่นได้ ดีซะอีกสบายใจ โอ้ ตอนเนี้ยไม่สบายใจแล้ว อ่ะติดกันอ่ะติดกัน อ่ะไม่ได้ ขอคูณสักแปดวะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นไหมให้ได้คูณแปดดิ อัตโนมัติไปเลยเปเตอร์ เดี๋ยวเวลาทำไม จัดไปครับทุกคน อือหือ อือหือ อือหือพร้อมใจกันไม่เข้า <laughs> เอาเอามามามาคูณห้าทุกคน ไม่ไม่ทันเลยตื่นเต้นเลยคูณห้า โอ้โห ที่สุดจริงประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่ไอ้คูณสองอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคูณห้าเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยคูณอะไรคูณสองอย่างงี้โอ้โห อือหือเจออย่างนี้คือมีความสุขแล้วฟินแล้วฟินไปคูณแปดไปโอ้โหคูณห้าแจ๋ว ไปกันก่อนไปเรื่อยๆอย่าลืมนะ ช่วงนี้ลุงพูดเรื่องโควิดบ่อยมาก ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับเป็นห่วงจริง ถ้าไม่ห่วงไม่พูด โอ้โหยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คูณห้าอีกสักรอบดิอีกสักรอบหน่อย คูณห้าอีกสักรอบหน่อย ไป แต่ลุงเล่นแรกๆแล้วลุงก็รู้สึกว่าโอเคกับมันนะมันแตกง่ายแตกง่ายจริงเข้าใจง่ายอะไรก็เหอะ เนี่ยเรียงมาตรงๆเส้นคือจบ คือตรงเส้นคือได้ได้แล้ว ได้แล้วง่ายๆเลย <coughs> จัดไป เอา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 โอ้คูณสองโอ้ เมื่อกี้จะลุ้นไงก็เลยหยุด <laughs> จะลุ้นไงแหม ไปอีกหน่อยหนึ่ง โอ้โห ตุ๊กแก อืม อ่ะ ดี อ่ะเกือบดี อืมไม่ให้ลุ้นเลย อืมขอลุ้นหน่อยนะ ลุ้นอีกสักทีนึงนะ ขอจริง คือถ้าเล่นไปเรื่อยๆครับก็มีโอกาสได้สูงแล้วแต่ว่าพอละห้านาทีละ <laughs> ตามสไตล์ลุงถ้ามีเวลานะครับอย่างที่บอกอะเวลาอัดคลิปมันยากอย่างหนึ่งถ้ามันแตกตั้งแต่แรกๆอะ มันก็ หยุดเล่นไม่ได้นะต้องเล่นต่อสักประมาณห้านาทีหกนาทีอะไรเงี้ยให้มันให้มันวิดีโอมันมีอะไร หรือบางทีเฮ้ยกูต้องเล่นเป็นชั่วโมงเพื่อรอให้มันแตกไอ้อย่างเงี้ยมันก็ลำบากแล้วลุงก็ไม่ได้ตัดต่อเนาะทุกคนก็จะเห็นเต็มที่ก็เอาไฮไลท์มาโชว์ข้างหน้าแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นมันมีความ ย้อนแย้งกันในการทำ วิดีโอครับโอ้โหสองครั้งติด ก็เลยต้องอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้นะครับ มา เดี๋ยวเราจะทำการนับถอยหลังสิบครั้งสุดท้ายดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยใช่ป่ะไม่อย่างนี้ป่ะเอออ่ะสิบ เก้า โอ้โหแปด เจ็ด หก โอ้ยอะไรนี้นะมึงเอ้ย ห้า เอาแล้วครับทุกคนคูณห้าสี่ร้อยบาท โอ้ my god พูดไม่ถูก ได้แล้ว ว้าวมากทุกคนอยากเล่นเกมป่ะใต้คลิปมีลิงก์อยู่คลิกก็ไปในลิงก์นะ เอ้ยไม่ใช่พูดผิดโอ้ย ทุกคนมีไลน์อยู่นะครับใต้คลิปอยากเล่นเกมแบบนี้ป่ะ เห็นเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นลุงป่ะแจ๋วป่ะโอเคก็เพิ่มเพื่อนมานะแล้วก็มาเล่นเกมแค่นั้นแหละโอ้ย ใต้คลิปนะมีไลน์อยู่อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยเอ้ยจบแล้วดีใจมีความสุข happy ไปแล้วทุกคนขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณทุกคนมากไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครอบครัว Family สิบสาม อี ที ครับ สิบสาม อี ที Station สายซื้อ free spin ค่ายเกม พี จี ครับ สิบสาม อี ที ยาปั่นเกมค่าย พี จี ช่อง สิบสาม อี ที โรม เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ สิบสาม อี ที แอล เอส จี Gamer เกมไฮโลน้ำเต้า น้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ